นู่นนู่น เยอะมาก รถมาก็ช่างเถอะ ฉันจะถ่าย ฉันจะเก็บ เรื่องของฉัน <laughs> โอ้ย เพื่อนๆ นี่ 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 มันอะไร ทำไมมันดกอย่างนี้ อุ้ย ไม่เห็น เพิ่งเห็น ผ่านมา ขับรถผ่านมาเพื่อนๆ เอ้ย เก็บสิคะ รออะไรล่ะคะ ฝนตกก็จะเก็บ ดีนะมีถุงมา ดีนะคะ มีถุงมาด้วย ฝนตกก็จะเก็บ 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 ไม่ต้องจอดดูฉันนะ ไปเถอะ รถนะ <laughs> ไม่ต้องมาแย่งฉันเก็บเด้อ <laughs> ไม่ต้องมาแย่ง โอ้ยเพื่อนๆ โอ้ยเยอะมากเลย โอ้ยสะออน โอ้ย ทำไมที่อื่นมันไม่มีล่ะ ที่อื่นว่ามันไม่ติดลูก มันไม่ติดลูก เดี๋ยวจะพา FC ชิมเด้อ แทนแทนแทน โอ้ยเพื่อนๆ โอ้ยนี่ฝนก็ตก ฝนก็ตก ฉันก็จะเก็บนะคะ นี่ โอ้ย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  สะออน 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 เปียกก็ช่าง เก็บก่อนเว้ย มือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งเก็บ มาเด้อ ทำไมวันก่อนไม่เห็นอ่ะ อุตส่าห์มองมันเขียวอยู่บ้าง เต็มเลย โอ้ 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 โอ้ยเพื่อนๆ โอ้ย อีกโซนอยู่คนเดียว วันนี้มีถุงมาด้วย ถุงเอามะระไปฝากเพื่อนน่ะ ได้ถุงมาด้วย โอ้ยเพื่อนๆ โอ้ยเพื่อนๆ มาเด้อ อุ้ย ไม่มีใครเห็นถุงก็ ไอ้ตาร่วง เก็บได้ก็ร่วง โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ อู้ ผัวก็จอดรถรอ รอไปก่อนเด้อผัว อย่าพึ่งเด้อ จะเก็บพา FC จิมคิมไปไลฟ์สดกิน อู้ มันเยอะมากเลยเพื่อนๆ เลย เยอะมากเลย ทำไมบ้านยายมันไม่เยอะอย่างนี้ ข้างทาง โอ้ เปียกหมดแล้วยาย เปียกหมดแล้วยาย โทรศัพท์ก็ โทรศัพท์ห้ามพังนะ เอ้ย โอ้ย โอ้ย ไม่อยากจะไอ้นั่นเลย อยากแต่จะโชว์ อยากแต่จะโชว์ โอ้ย ขึ้นมาข้างบนเพื่อนๆ โอ้ย ดูเอา ดูเอา ซูม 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 นี่ โอ้ย ดู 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 ว้าย นี่ ปีก่อนๆ มันจะดกแบบนี้แหละ โอ้ย เพื่อนๆ โอ้ย เพื่อนๆ โอ้ย เพื่อนๆ นู่น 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 เยอะมาก รถมาก็ช่างเถอะ ฉันจะถ่าย ฉันจะเก็บ เรื่องของฉัน <laughs> เอ้ย มา นี่ ได้ไม่เยอะหรอก เนาะ ได้ไม่เยอะ แต่ก็อยากเก็บอีก โอ้ย พี่หมื่นอย่าเพิ่งเรียกเด้อ พี่หมื่นอย่าเพิ่งเรียกเด้อ ฉันขอเก็บก่อน มันยังไม่สุกขนาดนี้แหละ กำลังอร่อย เดี๋ยวจะพาไปชิม ไป พอ